สวัสดีครับ มื้อนี้ มหาเฮงสิพามาดูมันครับ อันนี้มันเพิ่งขุดมาใหม่ครับนี่ครับ นี่ครับยังไม่ได้ล้างเลยครับนี่ครับ เมียดินครับเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ครับมันแซงครับ ที่ขุดมาใหม่มื้อนี้ มหาเฮงไปหามาครับเบิ่งเอาเด้อ นี่ครับนี่มีดินครับ อันนี้ล้างแล้วแต่ยังบ่สะอาดครับอันนี้ล้างแล้วครับ นี่แหละมัน คือมันฝรั่งบ่ครับ ต้มแล้วสิโอ้ยแซ่บคักแซ่บอีหลีนี่ ต้มแล้วก็สิหวานมันครับ มีรสหวานน้อยๆมีรสมันแซ่บครับกินแล้วอิ่มท้องครับนี่ครับ นี่ครับมัน หัวใหญ่บ่ครับ นี่มันแซงครับหัวใหญ่บ่ครับ นี่ครับ อันนี้ ยังไม่ทันได้ล้างครับนี่ พวกนี้ไม่ทันได้ล้างครับ นี่คันล้างมานี่ครับ คันล้างมาก็สิขาวสิล่ะครับนี่ครับ นี่ครับผมกำลังล้างนี่ครับ นี่ครับ หัวใหญ่บ่ครับ นี่มันบ้านผมครับ อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ครับมันแซง อิ่มแทนข้าวได้เลยครับมันนี่ครับ สมัยผู้เฒ่าก่อนผมก็กินมันนี่แหละครับ มันหาข้าวยังยากนี่ก็ขุดมันมาต้มมาปิ้งกินครับนี่ นี่ครับมันครับนี่ครับ นี่ครับมันครับนี่ อันนี้ผมก็กินล้างนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ล้างบ่ทันดีเลยครับนี่มันจะออกขาวสิแหละครับมันครับ นี่ครับมันหัวใหญ่ พี่น้อง บ้านผมบ่อึดกินได้ครับ นี่ผมกำลังล้างนี่ล้างมันจะออกขาวสิครับ โอ้ยต้มมานี่โอ้ยมันแซ่บครับ อิ่มแทนข้าวได้เลยครับนี่ครับ สมัยก่อนผู้เฒ่าผู้แก่ผมก็กินตัวนี้แหละครับ หาข้าวยังยาก หากินมันนี่แหละครับ นี่ครับ เกิดมาผมก็เห็นแล้วมัน เกิดมาเองครับป่านี่เป็นได้100 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่หัวมันครับนี่ขนาดหัวน้อยครับนี่ผมล้างนี่ครับ นี่ หัวน้อยล้างมาขาวจั๊วะเลยว่ะ นี่ครับ เวลาต้มนี่โอ้ย เหนียวตุ้ยเลยครับแซ่บครับ นี่ครับมันครับ บ้านผมจะเยอะแยะเลย นี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างขันล้างก็สิขาวครับนี่อันนี้ก็ล้างก็สิขาวจั๊วะเลยครับนี่ครับ ล้างดินออก เพราะอยู่บ้านนี่ ชาวบ้านก็จะหาที่แหละครับวันว่างงานก็จะหาที่แหละครับมาต้มมาขายเป็นโลเป็นร้อยนะครับนี่ครับโลเป็นร้อยครับ นี่ครับนี่ครับผมล้าง นี่ครับ โลเป็นร้อยเลยครับ นี่บ้านผมวันว่างงานเขาจะไปหาตัวนี้แหละงานเสริมเขาครับนี่งานเสริม โอ้หามาได้หลายได้ก็เบิดขายเบิดครับนี่เบิดได้ครับ ขายดีครับพี่น้อง ขายดีดีมันนี่ครับ ชาวบ้านเขาจะไปหาที่นี่ครับ โอ้ยเต็มป่าเลยครับมันนี่ อยู่บ้านจานนี่บืดบืดกินครับ นี่ครับบืดกินครับ นี่สองหัวนี่โอ้ยกินอิ่มเลยครับพี่น้อง นี่มันบ้านผมครับ อุดมสมบูรณ์ บืด ป่า 2-3 พันไร่นี่ครับนี่อุดมสมบูรณ์มากครับ ขยันขุดก็ได้หลายครับ ขอบคุณครับที่ติดตามเพจมหาเฮงครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับ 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 ขอบคุณครับ